KJL ผู้นำนวัตกรรมตู้ไฟ รางไฟ ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเพื่ออนาคตคุณ จากการเป็นผู้ผลิตรายย่อย สู่โรงงานอุตสาหกรรม ในฐานะผู้นำนวัตกรรม ด้านการผลิตตู้ไฟ รางไฟ ระบบไฟฟ้า และชิ้นส่วนงานโลหะแผ่นแปรรูปสั่งผลิตพิเศษแบบครบวงจร ที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์กว่า 3 ทศวรรษ เราผสมผสานความพิถีพิถันของทีมงานที่มีฝีมือเข้ากับนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย คิดค้น พัฒนา ต่อยอด สร้างสรรค์ จนถือกำเนิดเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ KJL ที่ KJL เรายืดหยุ่นให้กับทุกๆ ความต้องการ เราสามารถปรับเปลี่ยน ออกแบบ สร้างสรรค์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ในทุกๆ รูปแบบ สี วัสดุ ขนาด รูปร่าง ตามความต้องการของลูกค้าอย่างเป็นระบบ ถอดแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์ ทำให้สินค้าภายใต้แบรนด์ KJL มีความหลากหลาย สวยงาม โดดเด่น สร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับผู้ใช้งานได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราล้ำหน้าด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นแนวหน้าในระดับสากล โดยเฉพาะระบบการผลิตที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น ควบคู่ไปกับการทำงานของซอฟต์แวร์ที่บริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ ทั้งในด้านวัตถุดิบ เครื่องจักร และกำลังคน เราใส่ใจในทุกรายละเอียด ทำให้สินค้าของ KJL มีความแม่นยำ แข็งแรง พิถีพิถัน ทนทาน แตกต่าง สร้างสรรค์ รองรับในทุกสภาวะ ถูกต้อง ปลอดภัย อย่างมีคุณภาพ และเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด เราฉับไว รวดเร็ว ตรงต่อเวลา ด้วยสายพานการผลิตและหุ่นยนต์อัตโนมัติที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ KJL ผลิตสินค้าในทุกๆ สายการผลิตได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของสินค้าที่เป็นชิ้นส่วนขนาดเล็ก ไปจนถึงตู้ไฟฟ้าที่มีระบบอันซับซ้อน รวมไปถึงบริการ KJL Now สต็อกสินค้าพร้อมส่ง สั่งด่วนได้เร็ว สั่งเช้าได้บ่าย ถึงมือลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ตรงต่อเวลา ความเชื่อมั่นที่ KJL ได้รับมาตลอดกว่า 3 ทศวรรษที่เราคงไว้ซึ่งมาตรฐานคุณค่าที่ส่งมอบให้กับลูกค้าทำให้เราได้รับความไว้วางใจรวมถึงการบริการและบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าตั้งแต่ตัวแทนจำหน่าย ผู้รับเหมาไฟฟ้า ร้านค้าจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป และลูกค้าผู้ใช้งานระดับองค์กร อีกทั้งยังมีตัวแทนจำหน่ายครอบคลุมทั่วประเทศ KJL ยังได้รับความไว้วางใจจากบริษัท Schneider Electric ผู้ผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าชั้นนำระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศส และเครื่องหมายที่การันตีความมีมาตรฐานในภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมอก IEC และ ISO 9001 ทั้งระบบ เรายังสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างหลากหลายในทุกมิติอุตสาหกรรม ด้วยหลักการดำเนินงานที่เรียบง่าย ประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนาน บุคลากรที่มีคุณภาพ นวัตกรรมที่ทันสมัย และเป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าในทุกระดับทำให้ KJL ก้าวขึ้นสู่องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมชั้นแนวหน้า ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างความเป็นไปได้ทางธุรกิจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยกระดับคุณภาพองค์กร สู่มาตรฐานสากล ร่วมกับพันธมิตรระดับโลก พร้อมพาคุณก้าวไปสู่โลกแห่งอนาคตที่ไม่หยุดนิ่งอย่างมั่นคงและยั่งยืน เรามุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนอนาคตเติบโตอย่างก้าวกระโดด ร่วมสร้างโอกาสทางธุรกิจอย่างยั่งยืนในโลกแห่งพลังงานไฟฟ้า และการเชื่อมต่ออนาคตคุณไปด้วยกัน KJL ผู้นำนวัตกรรม ตู้ไฟ รางไฟ ขับเคลื่อนไฟฟ้าเพื่ออนาคตคุณ